Wilaibrands สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วิไลก็ไลฟ์อยู่ที่หน้าร้านนะคะ ก็วันนี้มาแบ่งปันแนวคิดแล้วกันนะคะสำหรับคุณแม่ๆที่กำลังหรือเพื่อนๆพี่ๆน้าๆอาๆผู้ที่ได้ฟังคลิปนี้นะคะสำหรับคนที่กำลังต้องอยู่กับคนคิดลบหรือทำอะไรเขาก็ชอบติเตียนนะคะ อย่าไปคิดมากค่ะ ปล่อยวาง แล้วก็เราพัฒนาตัวเองมุ่งไปสู่เป้าหมายของเรานะคะ เช่นสมมุติว่าถ้าคุณเป็นช่างตัดผม มันไม่มีหรอกค่ะที่แบบตัดร้อยหัวสวยร้อยหัว เพราะว่าคนเราต่างจิตต่างใจนะคะ นานาจิตตัง ต่อให้ตัดทรงเดียวกัน แต่ถ้ารูปหน้าเขาต่างกัน ความน่ารักสวยงามก็ต่างกัน ถูกต้องไหม หรืออีเวนว่าคุณค้าขายสิ่งใดนะคะ สมมุติ100คนชอบอาจจะมี1คนชัง อย่าไปคิดมากค่ะ เราดำเนินการต่อไป ลุยต่อไปนะคะ เพราะว่าเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำดีที่สุด เราให้อย่างที่สุดแล้ว ถ้าเขาชอบก็คือชอบ ถ้าเขาไม่ชอบแสดงว่าเขาอาจจะยังไม่ใช่สำหรับผลิตภัณฑ์ของเรา ถูกต้องไหมคะน้องม่อนนะคะ ก็อย่าไปคิดมากค่ะ สู้ต่อไป แล้วก็ไม่ว่าจะเศรษฐกิจเป็นยังไงนะคะ Wilaibrands ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดี